ทุกคนคะสรยอมี น้ำเมืองนนท์ เนี่ยค่ะ น้ำเมืองนนท์ด่างแต่ด่างน้อยนะบอกไว้ก่อนว่าด่างน้อยเนี่ยแบบนี้กระถางละ50 บาทค่ะ เนี่ยแบบนี้ติดด่างอยู่แต่คือด่างน้อยเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ50 บาทเนาะ อันนี้ต้นที่หนึ่งอันนี้ต้นที่หนึ่งอันนี้ต้นที่สองต้นที่สองเด้อ ต้นที่สาม เนี่ยค่ะด่าง ด่างน้อยแต่ด่างอยู่นะ คือแม่เขาด่างอ่ะเขาเป็นแม่เขาอ่ะจะด่างทอง เนี่ยค่ะ นะสี่ต้น ทางนู้นก็มี เดี๋ยวนะจะพามาชม อันนี้ก็น้ำเมืองนนท์ เนี่ยค่ะ ได้แบบนี้เนาะ50 บาทค่ะ อันนี้ก็ออกดาวเคียงดินแหละ ดาวเคียงดินก็คือน้ำเมืองนนท์ไม่ป้ายค่ะ ยังไม่เห็นป้ายเลยเนาะต้นนี้เนาะเขาเรียกดาวเคียงดินขอเอียงเคียงเด้อ ดาวเคียงดิน ดาวเคียงดินจ้ะ ถ้ามันป้ายน่ะก็น้ำเมืองนนท์นั่นแหละแต่ไม่ป้ายก็ดาวเคียงดิน50 บาทค่ะทุกคน อึบ อันนี้มีสองต้นตัวเนี่ย อันนี้มีสองต้น50 บาทเหมือนกัน ใครมาท้ายๆก็จะได้กระถางนี่แหละ <laughs> อันนี้ก็อยู่นอกตู้นานแล้ว เพราะว่าถ้าอยู่ในตู้เขาก็จะ กินพื้นที่อ่ะเขาจะใหญ่ ใหญ่พุ่มใหญ่เลยแหละ จ้ะ กิรินีตากแดดทุกคน <laughs> กิรินีค่ะ ตากแดดก็เริ่มมีกัดสีมาแล้วแหละ ถ้าอยู่ในตู้เขาจะโยกโย่งอันพวกนี้น่ะออกนอกตู้นานแล้วค่ะ เอามาอาบแดดนานแล้ว เอาไปทำกอได้ด้วยทุกคนกระถางละ50 บาท กิรินี่มีหลายอยู่นะคะ มีกับ10 กระถางเนาะกิรินี่จ้ะ นางกิรินีเทวีตับนางสงกรานต์ ใช่ไหมนางสงกรานต์เนาะ เนี่ยค่ะ มีจำนวนอยู่ค่ะกิรินีกระถางละ50เด้อ มิ่งมงคลทุกคน มิ่งมงคลกัดสีแล้วเห็นบอกระถางละ50เด้อ50 บาท นี่ก็50นะยังไม่กัดสี เนี่ยเพิ่งออกจากตู้เป็นแบบนี้แหละ แต่ถ้าโดนแดดเขาจะกัดสีงาม นี่ อันนี้ก็50เหมือนกัน เขายังไม่กัดสีชมพู สองต้น เนี่ยถ้าแก่ๆเขาจะกัดแบบนี้ มงคลตากฝนทุกคน50 บาทอันนี้ก็50จ้ะกอหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกต้นเนี่ย นกค่ะนกแต่ว่ามันไม่รู้ว่านกอะไรเลยแหละมีกระถางเดียวทั้งสวนมีกระถางเดียวเนี่ยค่ะนกอะ